ปลาน้อยปลาใหญ่ครับปลาดุกครับ
ไอ้ยา อักน้ำก่อนไอ้ก็กระหายน้ำก่อน
นาทีเร่งด่วนเนาะ
นาทีเร่งด่วน
สวัสดีครับ วันนี้พบกับบ่าวบ้านแหมแล้วนะครับ วันนี้บ่าวบ้าน ชุดเดิมครับปลามาท่งมานะครับ วันนี้มาจอมหลุมครับ นะครับ สุดยอดเลย อันนี้ปลาสวนยางครับ โอ้บ่าวบ้านนั่งนี่ก็โง่คนเดียวครับ นี่ครับบ่าวบ้านนั่งจอมเบสกันอยู่ครับ โอ้ได้ปลาแล้วครับได้ปลาแล้วครับ โอ้ปลาดุกปล่อยได้เบกี่เดือนครับ วันนี้เราจะเนี่ยเมนูออกป่านะครับ วันนี้ บรรยากาศเหมาะขนาดครับ
เนาะ
ครับโจ้งไว้แล้วครับ ได้ก็ครับได้ก็ครับ เรียบร้อย
ไปกินครับ
ควิดควิดควิด
ต่อสายมันวิ่งครับ
เรียบร้อยครับ โอ้โห ปลาน้อยปลาใหญ่ครับปลาดุกครับ เรียบร้อยแล้วครับ
อันโคนควีดนี่กับม่วนอยู่เนาะ โคนแกะนี่กะ ม่วนเหมือนกันนะฮะ
คนเอาบอกกับว่าน่ะ
ลงมาลงมาลงมา ไปหนังปุ่นนะ
ไอ้นี้มันชอบหาหอย
เนาะหอยสลีเนาะ
ครับนี่ออกป่านะครับ ใส่บักแว้งนะครับ หรือว่า มะเขือพวงนะครับ บรรยากาศกลางทุ่งกลางนา เหมาะขนาดครับนี่พอเม็ดนี่ครับ
ส่วนพะนี่ส่วนของบ้าบ้านกันนี่
นี่ส่วนบาบ้านครับ นักขนาดครับ
สุดยอดเลยเนาะ ของกินเนาะ
ของกินครับ
ไปเลอะบ้านเฮา
นี่ครับ
ครับมาเก็บ บักพริกกันครับบักพริก
เก็บพริกครับ ง่ายๆครับ แข่งตุ้งมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ขาดอย่างเดียว
ขาดอย่างเดียวสาวครับ นี่ครับ มาเก็บเกิดเก็บแล้วครับ ถึงเก็บกินถึงเก็บขายครับนี่ครับ ผักสวนครัวนะครับ ประมาณนี้ครับ เอาให้หน่อยหนึ่ง
ถ้ามันติดนะ
ปลาบึกกับปล่อยนะครับนี่บ่อเนี่ย เอาเลยครับ นะครับโอ้ปลาดุกเหมือนเดิมเนาะ
ปลาดุกเหมือนเดิมปลาดุกเอา
ปลาดุกเราจะปล่อยตามธรรมชาติ
อยากรุดเด้อ
บ้านป้าอุ้ยสมัยก่อนก็มีด้วย
เพิ่นมีหลอกก็ดึง
แข็งหลอกเลย
เอาใส่นี่ถังเด้อ ใส่เพกใส่เพกถัง ไปล้างปาก
บอกมาบ้านเลิกแปดเจ็ดเจ้าเศร้าเลย
แบบไม่ทราบ
เอาไม้นี่แปลงนะครับนี่ เอา ใจเย็นนะใจเย็นเด้อ
ครับไม้
เอาแปลงครับนี่
แปลงไม่หีบครับหีบป่า
ที่แปลเนาะ
ครับเอาแบบ เน้นๆธรรมชาติ
เล่มเดียวพอเนาะ
สุดยอด
เหมาะแต่
ไปครับ ไปเลยครับ
ไปเลยไปเลยครับ กลางทุ่งกลางนาครับบรรยากาศ ปั้นนะครับ นี่แปลงไม้ เตรียมรอเลยเนาะ
ครับ นี่แปลงไม้เสียบนะครับเสียบป่า เดี๋ยวมีหีบ
ปลานิลกี่ตัวครับ
อันนี้4ตัวครับ
4ตัวเนาะ
ไม้ขนมมันหน่อยเดียว
สลา
เดี๋ยวก่อนเอาไหม ต้องไม้แก่นะนี่แปลงไม้หีบไม้หนุ่มจะได้บอกไม้ อยู่นี่กับ ไปฟันไม้แก่ขึ้น
อืม
มันเป็นสูตรดู
ไฟดับแล้วกันนะ
สูตรชาวบ้าน ไปนะครับ ใครเนี่ยเสียปากเลยครับ แก้ รับข่าวนะครับ
ต้องพ่องปากพ่องเนาะ
4ตัว
ตามสไตล์
น้อยๆหมอๆครับ แต่มันจะใหญ่ดีครับหมออีกอะหมอนะครับ สัก6 เดือนให้ใหญ่แล้วครับนี่ จะได้ขายละ
เนื้อหวานหวานไม่เชื่อจิ้มเหรอ
<laughs> นี่ครับประมาณนี้นะครับป่านิลเขา ปักไข่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อไปเขาไป รอไม้เสียบนะครับ
เสียบจะได้ครับ ทุ่งทุกทุ่ง
นะครับไม้ที่เขาไปตัดไม้เมื่อกี้นะครับเราเสียบปากมันไว้นะครับ
เพื่อ
เพื่อที่จะเมื่อเวลาเราปิ้นป่าไปมาไปมานะครับ มันจะไม่ได้หัก ตัวป่ามันจะไม่ได้หักนะครับ
จะได้รูปสวยงามมันก็
แม่นจะได้รูปสวยงาม
ได้เป็นตัวแบบเดิมๆฮะ
ให้เป็นตัวเนี่ยครับ
ต่อไป
บ้าน
หีบครับ
หลายขั้นตอนแล้วเนาะ
เหมือนขั้นตอน
ก็จะได้กินเนาะมันจะง่ายๆเนาะ
เพราะว่ามันเป็นปลาตัวน้อยเนาะ
ครับปลาน้อย
ต้องเอาไม้ดาม เพราะว่าก้างมันอ่อนอยู่ <laughs> นะครับประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยครับ เดี๋ยว มักเกลือก่อน
ครับต้องพอกเกลือหน่อยนึง
ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอเราไปมักเกลือกันดีกว่าครับ
เกี้ยวเดียวได้เหรอ
เลย
เอาสองเกี้ยวเถอะ
นี่ครับเอาเกลือมามักหน่อยนะครับเนาะ
มือเลย
เกลือมักเลยครับ โรยเกล็ด บางๆ
ไอ้ฉีกหน่อยได้ปะ
ครับโรยเกลือไปเลยครับ ทั่วตัวปลาเลยครับ
ใส่นักใส่น้อยนี่
บอก ให้ดีนะ งอมาสาว
กันไหมเนาะ
ขายปลานิ่นเผามันเนาะ
ตำไหนพวกไหน
ตามปุ่นละ
แต่พวกตำเมืองไทยพวกน่ะ
ลุบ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 
นี่ไหนนี่อังกฤษไปอะ
สองด้านเลยเนาะ
ครับสองด้าน
อ๋อผมพูดละ
ปิดเลยเนาะ
ครับครับ
มันบลูดก่อนกะ
เอาจีบหัวมันมาเลี้ยงอีมันก่อน
มันจะไปติดก่อน
เรียกนั่นเหรอ
เดี๋ยวรอกันมาได้ เดี๋ยวรอใส่หีบแล้วเขาก็จะโป้มผัก หีบเลยเนาะ
นี่ครับ เขามักเกลือแล้วก็
แน่ใจว่าตองมันอยู่ไหมเนี่ย
เอา เข้าหีบเลย
ถ้ามีลวดลวด
พอ เสร็จ
เนี่ย
ลวด
เดี๋ยวจะกิน
มันจะไล่ด้วยกันกันปะ
อีกอะ
จะปิ้นไปปิ้นมาเพื่อพ่อเกลือ
เป็นยังเนี่ย
นะนี่เนาะมา
ตัวที่สองตามไป ตัวที่สามสี่ตัวได้ป่ะนี่
ได้ครับได้
ได้เนาะ โอ้
มันต้องได้เหรอครับ
ต้องได้เนาะ
เอาเนี่ย
เดี๋ยวนะโอเค
เหมาะครับ
เอาครับคนช่วยรัดนะครับ
ป่าเนี่ยเขาใช้ลวดนะครับเพื่อกันไฟไหม้ครับ
อิ่มวันค่ำ
เหมาะขนาดเนาะ
ปะพุท
สี่ตัวงามๆครับ
ไปครับเผาต่อ
เอาต่อครับนี้
โรยเกลือหน่อยครับ สามารถเซตกับโรยเกลือครับ
โรยเกลือแต่อย่างนั้นนะใช่ไหมครับ
ใต้ศอกอะ โรยเกลือใต้ศอกมา
ดิอุ้ยเขาดู กี่ตัวนี่ สอง สี่ หก
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
เจ็ดตัว
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปใส่ไฟเลยครับ แต่เราต้องโรยเกลือให้ทั่วสองด้านก่อนนะครับ เหมาะขนาดครับ บรรยากาศกลางทุ่งกลางนา ไป
สไตล์บ่าวบ้าน
นี่ครับ
ยกไม้นี่บ่
บ่าวบ้านนะครับ
ต้องสูง สูงหน่อย เอานอนเหรอครับ
บรรยากาศตอนแลงครับ
3-4 โมงปลายครับตอนนี้
3-4 4 โมงแล้วครับ ได้ป๋ามาสี่ตั๋วนะครับ ป๋าหลุมครับ บรรยากาศเหมาะขนาดนะครับเนาะ โอ้ หาดทุ่งกลางนาเนาะ
เออ สองก้อนวางเลย สองก้อน
อีกอ่ะ
สูงแล้ว สูงแล้วครับ
นี่ครับ โอ้ เรียงรายเหมาะขนาดครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมป๋าดุกอ๊อกกั๋นดีกว่าครับผม ระหว่างตี้เฮารอป๋านิลย่างนี่นะครับ ไปเลยครับ
ครับ หอมขาว ขมิ้นนะครับ จะไคร้ครับ นี่ก็ฮากหอมป้อมนะครับ พริกครับ พริกแดง นี่ครับ บะแขว้ง มะเขือพวงนะครับ หอมป้อมนะครับ ครับ ต่อไปเราไปลงมือนะครับ ตำเลยครับ ครับ ใส่จะไคร้ลงไปเลยครับ หอมขาวเลยครับ ครับ ใส่เกลือครับ นิดหน่อยนะครับ พอประมาณครับ เดี๋ยวจะเค็มครับ ประมาณนี้ก่อนครับ จากนั้นตำครับ ตำจะไคร้กับหอมมันเข้ากันนะครับ ครับ จากที่เราตำเรียกคือประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนไปใส่พริกเลยครับ พริกครับ พริก ใส่เลยครับ ตามใจชอบเลยครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ตามด้วยฮากหอมป้อมนะครับ ใส่ตอนนี้นะครับ ขมิ้นเรายังบ่ใส่เลยนะครับ
ไว้ใส่ทีหลังเนาะ
ครับ ตำพริกเข้ากันหนึ่งคำครับ ตำนี่ต้องระวังครับ มันจะเข้าตา มันกระเด็นนะ ครับ จากที่เราตำพริกเรียบประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ขมิ้นลงไปเลยครับ
ใส่น้ำก่อนครับเนี่ย
พอประมาณครับ แล้วแต่ชอบครับ ถ้าชอบในน้ำเหลืองๆ ก็ใส่นักๆ เลยครับ ครับ ตำให้เข้ากันก่อนครับ ตรงนี้ ครับนี่ครับหน้าตาสำเร็จแล้วครับ
ได้ตีแล้วเนาะ
ครับนี่คือได้ที่แล้วครับ เข้ากันหมดแล้วครับ ต่อไปเราไปใส่พริกเอาพริกใส่หม้อเลยครับ
ครับผม นี่ครับปลานิลเผาของเขาครับ ใกล้ได้ที่แล้วนะครับโอ้
เย็นนะสิเยอะ
กับแกล้มอย่างดีครับ
ย้อยย้อย ยุบยิบยุบยิบ
ได้ที่ยังครับไอ้ครับ
ใกล้ครับใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วเนาะ มือไปสั่นกับเอ๊เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะแจกให้อยู่ใจเย็น
ถึงเตือนอี
<laughs> ถึงรอบเตี้ยใจเย็นใจเย็น หม้อขนาด ก็
ไว้นี่เพื่อผู้ย่ำใส่ ย่ำใส่กับจิ้วนะมึง
น้ำล้างครกมาเลย อ๋อแต่ละฮ้อน ยอด
สุดนี้เขาไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าเหรอ โอ้แสบนัวแสบนัวอะไร
ผงชูรสครับ
ปลาร้า
ผงนัวใส่ไปหน่อยนะครับ อร่อย
เหาะ
กิจกรรมบลานเฮ
โกนครับโกนครับ ระหว่างนี้ก็ หมูแป้งเหรอ ฮะ ต่อไปครับใส่บักแขว้งลงไปเลยครับ สุดยอด
รอน้ำเดือดแล้วครับ
จากนี้เราก็รอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาปลาดุกที่เขาจอมหลุมเมื่อกี้นะครับมาใส่เลยครับ ห่อนแล้วครับสาโรว่าบ้านในเรื่องคืออะไรนะ
ไหนครับพอน้ำเดือดแล้วครับ
แน่นอนนะ บบบบบบแล้วครับ
ขั้นตอนนี้คืออย่างไรใส่ปลา
นี่ครับปลาดุกที่เราไป จอมหลุมมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องคกครับเราใส่เป็นตัวเลยครับ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย นี่ครับ จัดเรียงๆดีๆหน่อยหนึง
นักเหนือกะ
ประมาณนี้ครับ
เนาะแน่นอน
รอ ให้น้ำมันเดือดถึงกำครับ
นักหนาเถอะ
ว่ากันไปตามนั้น
นักหนา
เดี๋ยวเอามาพร้อมกันครับ อร่อยแน่นอน ออกป๋าปิ้งป๋า
นี่ก็หาโดนนายมี
เหมาะๆครับ มากินด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวออกป๋านี่กะ
ทางได้มาล้าง
ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
แต่เดี๋ยว
อันนี้ปลานิลครับ
แต่เสียงตะการนี่เสียงเสียง เห็นกับตัวเนี่ย
ปลานิลปิ้งเหมาะๆครับหอมครับ มาครับมาครับ
มี
มาครับมาครับมาพอใกล้ๆเลย
ไปครับ
นี่ครับ ชิมน้ำหน่อยครับ
เออ ขี้หูตาผมหันนัก
เหมาะ ใส่ขั้นตอนสุดท้ายครับ ต้นหอมผักชีครับโรยเลยครับ
โรย โรยยังโรยเกลือเนี่ย โรยยังโรยเกลือ
บักแฟมยังไม่ได้ใส่เหรอใช่ไหม
ใส่แล้วนี่ครับ นี่ครับแล้วก็
อีอย่างเดียว ก็พื้ปุ๋ย
ประมาณนี้นะครับ
เนี่ย
เอาถ่านนะแก
เอาถ่ายเลย
หอยฟักเชีย
นะครับ เราโรยหน้า กุนป่านักนะครับเดี๋ยวป่ามันจะแหลว เดี๋ยวเราตัก
แล้วคืออะไรครับ
ใส่ ถ้วยกันเลยครับ
ใส่จานนี่ก่อนเจม ทันที
นี่ก็
จิ้มกันหน่อย
เหมาะขนาด ชิมน้ำหัวมันก่อนตัวน้อยๆนี่ เดี๋ยวที่เหลือครับไปกินที่บ้านครับ มืดแล้วครับเดี๋ยวมีไฟ นี่ครับ โอ้เหมาะสุดยอดเลย
ปุ่น
ไปครับไปครับเดี๋ยวมาจิ้มกันดีกว่าครับมา
นี่ครับป่าปิ้งของเราก็
เก็บ
เริ่มได้ที่แล้วครับสุก
เอาครกกับจานนั่นมาก่อนก็ได้
เหมาะ นะครับ ป่าฟอกเกีย
เราก็จะตกเฮ้ย
แรมแซม
ยานะยาขยับนะ
มาครับเหมาะ
ยังหายไปตายอย่างนั้น
กินเลย
พร้อมรับประทาน
สวัสดีครับสวัสดียามแลงนะครับ บ้านตอนนี้เนี่ย กับข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเรามานั่งกินนะครับ
อย่างไม่อย่างมาอย่างนี่ความแบบโป้งเลยกินได้ไหม
อย่างตางนะครับ
คิดดีนี่จะคิดอะ
นี่ครับพอออกป่าครับ ออกป่าเนี่ยกันเมื่อกี้ครับเหมาะๆครับ
ปลา
อดปลา
อันนี้ปลาเน้น
อด
ปิ้งนะครับเหมาะขนาดเลย โอ้โห บรรยากาศบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ หลังจากที่ เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแก่สวนยางมีแก่สุกปลูกผักปลูกไม้นะครับนี่ครับ อันนี้กำลังลงแปลงใหม่นะครับ ขึ้นหน้าดินครับ ปลูกผักปลูกไม้นะครับ บรรยากาศ เสียงนกเสียงแมวเสียงเหมาะขนาดเลย
เดี๋ยวจะเป็นตาคนเดียวมัน
คลิปแล้วเขากินผักปังครับคลิปนี้เขากิน
ขอกิน
ปลาปิ้ง
เอาไอ้คนตัวเลยปะโต้ละเลงพอจะเหมาะสมองเลยนะ
ขอบรรเลงออกป่านะครับเนี่ย
ปลา
จิ้มพอครับจิ้ม
หิวน้ำมา
Very good
หิวน้ำมา
เกล็ดหิมะ คือนะน้องกินใช่ไหมเนี่ย เค็มได้ใจ
ออกปากก็มั่วครับ
Very good มาก
เดี๋ยวยังถึงนะครับต้องกินปลาเจียนครับ
เออแล้วมาถึงตาไอ้กัน
เพื่อน ไม่ก่อนไหม
ต้องกินปลาเจียน
ได้ มันจะหมดแล้วนะ
มันตึงร้อนแม่แต่เนาะป่าใหม่ๆเนาะสดๆจากบ่อเนาะ
บรรยากาศกลางทุ่งกันนะขาดไม่ได้ครับ
ครับส่งเวลาเนี่ย
คอแห้งครับ
5-6 โมงแล้วนี่
คอแห้งเดี๋ยวนี้5 โมงปลายละ
ผมมีรสสันชันมั้งก็ผมนั่งกลางถนน
ที่นี่
เหมาะ
เนาะ
แต่สดๆมันตึงลำเนาะ
ช่วงชมทุ่ง
ป่ามัน
มา
ส่วงสมทง
ใหม่
ละอ่อนกินตัวน้อยๆเนาะตามอายุครับ
ผมเพิ่งกินมันจะหมดตัวแล้ว
เหมาะ
นี่เนี่ยตัวใหญ่อันสุดท้ายมันได้ผมตัวนึงไอ้
แต่ตอนแรกๆมันมี3ตัวเนาะ
ก็บอกผมก็ว่าเอา5ตัวก็เอาเพียไว้ใกล้ค่ะผมก็เพียปล่อยหลุมไม่ใกล้ค่ะ
เออมาเร็วลูกน้องเร็วมาเร็ว มาใกล้ๆพี่เร็ว
เหมาะ
มานี่เร็ว ไอ้ หมีมานี่เอา นี่เร็ว
เหมาะแต่ครับอยากให้มากินด้วยกันเนาะ
สุนัขเฝ้าสวน
มี
มองนะครับ
สดๆจาก
Very good very good
บ่อ
นี่ครับ
อันนี้ออกป่าครับ
อาดปาดเลยนี่กินเสี่ยงเสี่ยงหมดนี่
ปลาดุกกี่ตัวครับเนี่ย6ตัวเนาะ
6 7 ตัว
ปลาดุก 6 ตัวครับ
ตอนแรกนึกว่าสัก5ตัวนะเหมาะเนาะนี่เหมาะขนาดครับเนี่ย
ถ้ามาส่งวันนี้จะโดนแน่เลยตั้มมันเลย
สุดยอดเลย
ซิมแน่ซิมจักหน่อยแน่
เข้าอุ่นๆสักหน่อยครับเนาะพอดีวันนี้มาด่วนครับ
เนาะ มาด่วน
มา ให้มาสวนเดี๋ยวเข้ามาตัวครับ
ไอ้ต้นโยกแล้วกะ
แม่นละมาพอกี่โมงละบ่าย
ผมมาป3 โมงแล้วครับ
3 โมงละ
ก็อักน้ำก็เองก็กระหายน้ำก็
นาทีเร่งด่วนเนาะ
นาทียังด่วน
ครับนาทีเงิน ถ้ามีข้าวให้หน่อยเอาสุดยอด
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวอย่าห่อไปปิกบ้านอยู่ครับ
ครับ
ไปกินที่บ้านเดี๋ยวไปห่อกันที่บ้านแห่งกันแห่งคำครับ
เออว้าว
ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยปลามาเข้าปลาแหมครับ ของเฟี้ยงก็มีไก่ก็มี <laughs> ปลาก็มีเดี๋ยว
มาก็มีนะ
มาก็มี <laughs> มาไว้เฝ้าสวนครับ
ดู หนังหลังเลย
หมาดำนี่สุดยอดเลย <laughs> เห่าดีครับ <laughs> หายกายให้มันได้อะเห่าถึงวันละ
จะเบะหมด มันนะ
สุดยอดแต่ละ
เสียบเถอะนะ
ข้าวอุ่นๆเนี่ยเอ้ย
เนี่ยต้น
เดี๋ยวเนี่ยกะมีถุงใส่ครับ ถุงที่ใส่พริกนั่นดูมันจะถุงที่ใส่ผงชูรสนะก็เทออกแล้วเอานี่ใส่เดี๋ยวไปกินต่อบ้านครัวมัน
เออยังถึง
ถ้าเอาเลยแตนมันนะเขาเปิดสปอตไลท์หมับเงินตังในนะแจ้งหนึ่งนี่
ขอปิดกันหมด
จะได้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวไปกินที่บ้านครับ
ครับ
มันจะมืดแล้วครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับบ๊ายบ
บ๊ายบายครับ
บาย
ายครับ
ครับ
Happy birthday to you
เหมาะแต่ละ ซี่โครง
แปลเผาถึงแต่หม้อน่ะเนาะ
มอกอ่ะ
ถ้ามันอุ่นนี่นะหม้ออยู่นะ อ๋อไอ้เหี้ยอิน
ลองปล่อยหามสัก2 เดือนไอ้ต้องมากินนะตัวพี่อ่ะ
เนาะ
ไงนะแบบนี้ไงเร็วนะ
อยู่จะ4 นิ้วนี่
ถ้าเขาตอมลงไว้เลยเนี่ย
อันนี้มองวิ่งหมก3 นิ้วเนาะ
มันใช่อันนี้มันกับ4 นิ้วแล้วแต่เจ้ามันแห้งลงไงได้ละได้เหรอ
นี่เลย